สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford เก๋ Channel Ford พระประแดงอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ เก๋จะพานำชมนะคะ เจ้า Next Gen Ranger คันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ในส่วนของ Next Gen Ranger Sport นะคะ มาด้วยกันถึง 3 รุ่นนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ เก๋จะมารีวิวคันนี้นะคะ เป็น Next Gen Ranger Sport นะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ในตัวรถนะคะ มีออปชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะที่เห็นเลยนะคะ ก็ในส่วนของตัว Next Gen นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ ให้ความดุดันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในตัวของคาดกลางนะคะ ก็ทำเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็เป็นตะแกรงที่ใหญ่ขึ้นนะคะ พร้อม ให้อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟ LED นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟ Daytime นะคะ ก็จะเป็นไฟ C-Cam นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัว รถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวของคิ้วล้อนะคะ ที่มากับโรงงานนะคะ 3 นิ้วนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัว ไซส์ยางและก็ล้อแม็กนะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นแม็ก 18 นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ 25565 R18 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมีของตัวโลโก้นะคะ ที่เขียนว่าเทอร์โบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ของตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะมีกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดนะคะ ก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ เพิ่มความหรูหราให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายรถนะคะ ที่เห็นเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวของที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของในตัวของ ถอดก็เปลี่ยนโช้คอัพนะคะ ให้มาอยู่ในด้านนอกชัสซีนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟท้าย LED นะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็มาอยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ของตัวสปอร์ตก็จะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่ฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นปั๊มนะคะ Ranger ตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กันชนท้ายนะคะก็เป็นสีดำกาไฟนะคะฝาท้ายนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะคะคันนี้ก็ติดตั้งนะคะเป็น Easy Lift นะคะ หรือฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ ก็ให้เพิ่มความสะดวกให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะ ก็ภายในตัวรถนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวของประตูรถนะคะ ก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะคะ ที่เปิดนะคะ ก็จะมาเป็นเหมือนใช้หนีบนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวปรับและพับตัวกระจกนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะมารุ่นก่อนนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัว Next Gen Ranger เราก็ย้ายมาอยู่ที่ ประตูนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คันนี้ก็เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็มีปั๊ม ตัวสปอร์ตนะคะ อยู่ที่เบาะหนังนะคะ ในส่วนของตัวจอกลางนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอนะคะแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ รองรับนะคะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แล้วก็ยังจะมีส่วนในตัวของ Ford Pass นะคะ เดี๋ยวตัว Ford Pass นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเก๋จะทำ รีวิวให้ดูนะคะ ว่าใช้งานเป็นแบบไหนนะคะ ของในช่อง USB นะคะ ก็มีให้ 2 จุดนะคะ ก็จะมีตรงนี้ 1 จุดนะคะ แล้วก็เป็นสาย Type C นะคะ 1 จุดนะคะ แล้วก็จะมีตัวของ Wireless Charger นะคะ ของโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวชาร์จ USB ตรงนี้ก็มีให้ 1 จุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็จะเป็น 8 นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ของรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะฟอร์ดนะคะ ก็ตั้งแต่รุ่นที่แล้วก็ไฟฟ้าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะคะ ในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ ปุ่มควบคุมนะคะ ของหน้าจอนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาอยู่ที่ตัว ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวที่เป็นหน้าจอ 10.1 นะคะ ก็จะสั่งการอยู่ทางขวามือนะคะ ส่วนของตัวฝาเปิดกระโปรงนะคะ ก็ย้ายมาอยู่ทางด้าน ผู้โดยสารฝั่งนั่งผู้โดยสารนะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมี เพิ่มตัวเนื้อที่นะคะ ในการเก็บอุปกรณ์เก็บของนะคะ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะมีแอร์นะคะที่เป็นตอนหลังด้วยนะคะ จะมีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์นะคะ 1 จุดนะคะ ที่อยู่ทาง ตอนหลังนะคะ ของตัวกุญแจนะคะของตัวสปอร์ตก็จะเป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ดอกนะคะ ในส่วนของตัวสตาร์ทก็จะเป็นตัวสตาร์ทอัจฉริยะให้นะคะ ก็จบการรีวิวนะคะของออปชันนะคะของ Next Gen Ranger Sport คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 964,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ หรืออยากจะ test รถนะคะ สามารถนะคะมา test ได้นะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะ หรืออยากจะ test นอกสถานที่นะคะ ก็โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0837131888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของตัว YouTube นะคะ ชื่อช่องนะคะ Ford เก๋ Channel นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวนะคะ เป็น Next Gen Ranger รุ่นไหนนะคะ ก็ คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ